โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่ในช่อง To Me Ranger นะครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดกาชา ตามล่าแสงมืดกันนะครับ มี 1,200 รูบี้ จะเกลือไม่เกลือไปดูกันเลยครับ คือ ID นี้ผมจะแจกหัวหน้าเฟซ To Me Ranger นะครับ ใครอยากได้ก็ กดตรงลิงก์เฟซแล้วก็เข้าไปรอแจก ID ได้เลยนะครับ คลิปนี้ขอ 5 ไลค์ครับ จะเป็นยังไงไปเริ่มกันเลยครับ ยกเลิกสัก5ครั้ง มาแล้วล่ะแสงมืดแสงมืด โอ้โหเดือดร้อน ยกเลิก5ครั้งนี้ครับ นี่ สูตรปุ๊บ สูตรครับได้แน่นอน มาแน่นอน มาแน่นอนครับมาแน่นอน มาแน่นอน เฮ้ยวงการทำเกินไป1 2 3 4 5จัดไปครับยกเลิก5ครั้ง300รูบี้แรก โอ้โห โอ้โหอลิสติกี้เอ้ยมีเบา มีมูล ขอไปตั้งหลักก่อนไม่ไหวจริง เค็มปีเลย จะทีมเรียกกัน เดี๋ยว จะทีมเรียก เอาบาวลิสต้าไปเรียกแล้วก็เอาฮิเมะ เอาฮิเมะไม่เรียก มาแน่นอนครับแสงมืดต้องมาละ เปลี่ยนสูตรบ้าง 2 3ยกเลิก3ครั้งครับ300รูบี้ ไปอีกรอบหนึ่ง โอ้โหดัมปี้ โอ้โหไอ้ไม้ แดเนียล เอ้ยดาวินชีใช้ได้ครับใช้ได้ แต่ละรอบโอ้โห เข้มจัดจัด เอ้ยเอาดาวินชีไปด้วยดีกว่า มาเรียกมา1 2 3 4 5 6 7ยกเลิก7ครั้งครับไป คือแสงมืดมาน้อย เออ โอฝึกโตโคทัสึเฮ้ยมาแล้วแสงมืดเซรีแม่มด นักสู้โซนนะครับ นักสำรวจเอ้ยดาวินชีมาอีกตัวโอ้โห เซรีมาเอยกเลิก 3 4 5 6 7ยกเลิก7ครั้งครับไป
Yeah. Ay, running out of breath, I've been running out of energy. Telling all your friends you don't wanna be a friend of me. You making up lies, why am I getting all the penalties? I wanna talk about this without talking to an enemy. I've been broken down like my food in my stomach.
อูฮิเมะโอ้มี 8ดาวแล้วมัดเม
Hanging these feelings, but act like I love it.
โล แกะ
I don't wanna cheat, nah,
ฮัน นี่โค กอฟ
I want fair play. I don't wanna crash land like an airplane.
บุรี โอ้โห
Too bad, but when you act like that, like a one-sided talk, you don't call me back.
เรือเค็มปี่ครับผม
Yeah, times were hard, and when you left, they got harder.
แต่ก็ไม่เป็นไรครับได้
My bed got colder and my room got darker. I'm still in love, I know, so are you.
แม่มด ทำ ซุปมา
Well, I pray for the rain when our skies were blue.
ดาวินชี
I'm still in love, I know, so are you. Let's talk tonight and we can talk it through.
แล้วก็ เบลบาริสต้า ก็ฮิเมะ มาครับได้3ได้ตัวพอใช้ได้ครับ รหัสนี้ แจกอยู่หน้าเฟซ ทูมีrangers ครับใครมาก่อนได้ก่อนครับ แล้วคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย